ผมอยู่เพราะว่า
คันเร่ง คนว่าคันเร่งเฮ็ดมาหยังคนว่า เฮ็ดมาให้เหยียบตัว
เอา
ว่าไป
ผู้ใดนี่ เอาแซมวิ่ง
เข้มเรียนครับ
โอ้หายหน้าหายตาไหม
ผมกลับมาแล้วเด้อพี่น้อง
โอ
อยาก้กินกาแฟไหมเมีย
กำลังไปหา
ครับ
อยากกินกาแฟไหม
ของใหม่มา
นี่ครับเสียบอย
ไปหาของใหม่มา
เสียบอยไร้สังกัด ตั้งชื่อ
ผมมีสังกัดน้ำเขาหรอก
ตั้งชื่อให้ใหม่แล้วเสียบอยไร้สังกัด
ไปทั่วทีบทั่วแดน
แซมวิ่งก็คือกันละไปจนลืมคนหลังเลย
ผม อยู่ทุกที่ที่มีงานครับ
เออแจ๋ว
ผมก็อยู่ทุกที่ที่ได้เงิน
พรุ่งนี้
<laughs>
เดี๋ยว พาไปวนครับพรุ่งนี้
นี่
ครับ
โอ้
โทรมาบอกแล้ว อย่านำมาไป
แซมวิ่ง
โทรไปงานเดี๋ยวก่อนเลย
ไปไม่ชวนเลยนะแซมวิ่งอ่ะ
โอ้ยไปตอนนั้น
ฮะ
บ่เคยมีดอกส่วนเลยจะไปน้ำนะ
<laughs>
บ่มีพี่มิมไปบ่ ไปโหลดเซม
ไหลเงาเลยป่ะ
เดี๋ยวเมียด่าแมนไปไหลเงาครับ
ฮะ โอ้ย นี่ครับไม่ได้เจอแซมวิ่งประมาณ1 เดือนครับ
วูนกันได้เว่า
มึงบ่
ผมไป3 มือ
ไปติดตาม
ฮะ
ไอ้วงอีก
บ่เห็นหน้าแล้วเสียวง ไปอยู่ไสบุ
ต้องถามเสียยัง
แซมวิ่งไปหากินไกลครับนู่น
เสียยังก็
หากินไกลครับ
เสียยังไหม
ฮะ
101
เสียยัง
ไปกรุงเทพบ่21เนี่ย
21ไป
แท้บ่
21ไหน
21นี่แหละ
ไปยัง
กรุงเทพนี่หวะ
เย้เนี่ยไปเมืองเนี่ย
ไปที่อย่างเมือง
เทพนครนี่ยังเนี่ย
โบ ไปงานมีตติ้งไปบ่
งานมีตติ้งอ่ะ
อยู่ไส
เขาว่าอยู่ไสก็
สนามบีเรส
บ่อยู่ไส
จักวะ อยู่แถวกรุงเทพแล้วว่า
บ่แม่นอยู่นี่บ่ว่าหยังนครเทพนครนี่ยัง
บ่แม่น บ่แม่นอยู่นี้
บ่
แม่นอยู่พูนภาคกลาง
โอ้ไปกับสู่แซมวิ่งไม่ได้ดอก
โอ้ยเสียนี
เลาะหาทายเสียบอยนี่ล่ะ หาถ่ายคนดังอยู่นี่แหละ
ไทยแล้วเขาด่าข่อยอยู่นี่นะ
ด่าก็บ่เป็นหยังให้เขาด่าโลด
ด่าพี่เลยบ่เป็นหยังดอก
เออ บ่ได้ด่าผม
เขาไม่ได้ด่าผมเลยเด้
บ่ได้ด่าผมแหม่
มาด่าพี่ก็ไม่ได้ด่าผมเลยล่ะ
ว่า ด่าพี่มันบ่เป็นหยังดอก
นี่ครับ ป๋าแท้ ยังอยู่ด้วยกันครับกับป๋า
ครับ
ป้า
ยังแรงเหมือนเดิม
ป๋าก็ไร้สังกัดเหมือนกันนะนี่ป๋านี่
ปะ
ไม่รู้
ก็ไปทั่วทีบทั่วแดน
<laughs>
คือกัน
ก็คนดังเนา
แม่นบ่
คนดังคนดังเนาะ
ะก็มีแต่เอิ้นโตไปอย่างเดียว
ป๋าบอกคนดัง
เขาเอิ้นตัวป๋าไปอย่างเดียว
แมน
พุ่น
ไปอยู่บ้านละเนะ ครึ่งเดือนเต็มๆ
ก็
คอยฮู้แล้วเป็นหยังเขาคือเอิ้นตัวเจ้า
แห้ง
คันอื่นไปบ่ได้
พื้น พื้นไปไม่ได้
มีแต่เจ้านี่แหละ
นี
สัตว์ผู้เดี่ยว
สายจวด
คัดไปเห็นหมองนี่เป็นตาย้านนะต้น พูดไปพูดไหม
เออ
ลงมาใต้นี่ถมประมาณ300เที่ยวยังบ่เต็ม
โอ้
ผมอยู่ไส
เขาไป
อยู
บ่เนี่ย
่หมองเลยบ้านน้องหว่า
ฮะ
ไปนะผมไปครับ
ไปหน่อยหนึ่ง เห็นละ
พี่มิมมาว่าง ไอ้เฮ็ดเถียงหน้าอยู่ มื้อนี้ก็เฮ็ดตั้งเครื่องมือมัน
ท่านก็ไปถ่ายตอนขึ้นตอนลง
บ่เดี๋ยวตอนขึ้นเดี๋ยวไป
เว้นเนี่ย
ป่าเท
ของแท้ของแท้
โอเคแล้ว เป็น หมดเท่านั้น
เบิดเท่านั้น
ผมจะมาเบิ่งเป็นขับรถเนี่ยบ่ได้เฮ็ดซ้ำวะป้าเอารถมานี่มาถอยดินเลยมั้ย
หึ เออปลาลงมาโลด
ไป ถอยมาผู้เดียวรถ
เอามันไปใส่อ้วน
จากมันกลับขึ้นมาเลยเด้ฮะ
เบิ่ง มัน ไอ้ล้อมันจมบ่ทันดอกปลา เหยียบคันเร่งไว้เลยไหม
นั่นแล้ว
โอ้ยแมคโครมีตัว
เศร้า ป๋า
<laughs>
เศร้านี่ขั้นมันอันนี้ท่านมันนี่เนาะป๋าเนาะ
เออคือจะได้หลายบาท
คันเสือก็จังเข้าว่าเนาะป๋า
อืม
เนาะ
เพื่อ
คันเสือก็จังข่อยว่าไหมไอ้ปาดจนฮอดดินแกนไหมเขาบ่ฟังเขาเหรอ
ก็ บางลังเขาก็ยังว่าแสดงว่าประสบการณ์ยังน้อยเด้
ไป
คือมันเมิน
เสียบอยไอ้ที่เทนี่
อยู่เทิงนะเดี๋ยวมาที่
ไอ้ที่ขุดนี่
ข้างล่างมันแข็งอยู่เลยเนาะ
แข็ง
เปียกบ่
บ่คนแล่นได้
เมื่อวานนี่แข็ง
เล่นไหนบ่
เจ้าว่าเกียร์มันก็
ก็แล่นมาเช้านี่คนละสองเที่ยวล่ะ
โอ้ยแม่นเบิ่งหู
บ่
แต่ของเทมัน
มัน แต่เอาไปอยากบอก
เทยาก
อ๋อ
ว่ารถเขาเนาะ
มันเบิดเท่านั้นล่ะป๋า เบิดเท่านั้น
นี่ครับ เสียบอยไร้สังกัด
ยังบ่ให้
เอาล่ะป๋าเราเขาไปแรงงานล่ะป๋าเรา
เจอผมได้ครับทุกที่ที่มีงาน
บ่ยังบ่
ใช่ไหม
ฮะ
ไปซอยเห็ดรายวันอยู่พุ่นแหละมื้อละ300ข้าน จับรถบดมา
ป๋าขับเป็นอยู่บ่ โอ้
มือละ300
หมดทางขึ้นนั่นตรงนี้นะเคย
ป๋าอยู่บ้านเดียวกันน้ำเพิ่นบ่
บ่
ป๋าอยู่หมู่ใด
หมู่ห้า
โคกระชายบ่
หมู่ห้า
หมู่ห้า
โคกระชายบ่ป๋า
แต่พ่อใหญ่เหลานี่หมู่หยังเด้ลืมแต่ว่าอยู่ตำบลเดียวกัน
หมู่ห้าในทางเขานี่บ่หมู่ห้า
หมู่ห้าบ่แม่นหมู่ห้ามันก็อยู่พุ่นเด้คนละตำบลเพราะว่าตะเหลานี่อยู่ตำบลคดินเหนือใช่ไหม
เจ้าจะใส่เนี่ยเจ้า ฮะ
ครับ
ผมก็อยู่ตำบลคดินเหนือ แต่หมู่ห้ามันอยู่ติดพุ่นติดเขมรหมดเด้
มันเตลิดไป
เขมรละเวียเขมรละเวียนะเออ
เออ บ่
ต่อเขตกันน่ะ
มันเตลิดไปอีกบ่
เจริญเลยเนาะจากนู้นเจริญไปหาโล
เตลิดไปทางบ้านรักหรือบ้านรักบ้าน
อ๋อที่เขาชันเพน
เข้าบ้านลัก
อย่างบ้านว่าอย่างนะ ไปทางเขาทางบ้านรักนะ
บอกกันมาบ้านผมนี่จะไปทางบ้านหลักฉันเพนบ้านหลักฉันเพนศรีสุข ว่า
อ๋อว่าหมู่หานี่สุดของนนเจริญไหมพี่
ครับ
อืม
คนจะมาอีกแล้ววะ
นี่แหละจึงเมื่อยหากิน
แซมวิ่งปลาตุงไปไหน
ปาตุงไปอยู่
เฮ้ยได้เสือยังใส่นี่ ปื๊ด
ไปหาสาวปลอมมาฮะ
โอ้สาวป้อมระดารัต
เนี่ย เสือเขางามดิ
โอ้คน ไห้กับงามเหมือนกัน
เสืองามดิ
นะ
เอาดินข้างล่างมันยังเป็นดินเหนียวอยู่ป่ะ
สาวป้อมแม่ค้าขายรถดำปา
ป่ะ
ผมจะไปเบิ่งรถดำ
มันจะเป็นดีไซน์อยู่หน้าเทิงนี่เองประมาณเม็ดหนึ่งอ่ะ
มีแฟนยัง
ซักว่าพี่
นี่เนาะ
ไม่ได้ถามให้ป่ะ
บ
มือหลังถามให้เลย
อกว่าสิมีมากแล้วเนาะ
โอ้
เอ
ตักน้ำบอก
ย
๊ะเจ้า
ก็ได้
FC
เอฟซี
เออ
ตักน้ำบอก
FC สาวป้อม รอขึ้นก็เก่าอ่ะ
อย่าว่า
ฮะ
อย่าว่าอยากกินยังปะเดี๋ยวพาไปกินไปเฮา ไปกิน
คือรอเลยช่วงนี้
ไปเฮาไปกินยัง
ใช่กันก็นี่นั่นแหละ
มื้อนี้
<laughs> โอ้
ยังปลา
<laughs>
ไม่ได้เจอกันเลยป๋า1 เดือนแล้วนี่ไม่ได้เจอแซมวิ่ง
เออ
ผมออกไปหาเงิน
เขา
หา
เขาไปหากินทางไกล
แม่นบ่
หากินแล้วคือเขาบ่เอิ้นดอก
แม่น
ครับ
เบิ่งเพิ่นจะว่าให้ FC ด่าผม
<laughs>
ผมเอิ้นเพิ่นบ่เคยไปจักเที่ย เนี่ยนะมื้อนั้นผมโทรป๋าฮัลโหลพี่มิ้มไปบ่
ครับ เออ
อืม
โอ้บ่ไปดอกติดงานหลาย
เออ ถึงงานแหละ
ไปฮอดโคราชฮัลโหลแซมมาฮับแน่เมียให้ไปเร็ว
<laughs>
เพิ่นญาติเมีย
ว่า
โอ้ธรรมดาเลย
บ่ได้ย้านบ่ได้ย้านดอกป๋าเกรงใจ
เฮ้ยแม่นวะฮะ
มันก็
อืม
คำว่าเกรงใจนี่แต่
มันใส่ว่าไหนกับเพิ่นดิก็ไม่เกรงใจดิ ย่านอย่างเดียว
มันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
เป็นหยังเอา
เออที่
ฮะ
โอ้ป๋าผู้ใดได้เฮ็ดนี่
ลงท้ายด้วยว่าคำว่าบ่าวนี่แหละ
เอาเฮ็ดตัวป๋านี่
เออก็เก็บมากองไว้ด้วยนะ
โอ้เฮ็ด
เอาไปนะ
เอาไปหยังซ้ำนี่
นั่นแหละ
เฮ็ดหยังป๋านี่ เฮ็ดขมบ่
บ่แม่นมันสิคู่กันนั่นแหละ
อืม
มันสิมาขึ้น อยู่เลาะต้นหินกันนรงค์แน่อยู่ค่าแน่ไปจังซั่นนะซุมื้อนี้
ครับ
เอิ้นว่าเฮ็ดกันบ่
<laughs> เอาทายเข้าไป โอ้จะว่าแม่นจะแม่นมักทายแฮงเนาะ
<laughs>
คนขับถ่ายดีเนาะ
พูดไปทายแม่โคก็เห็นสิหยังน่ะ
แซมสร้างเอี่ยวไปไสล่ะ
เรืออยู่สุรินทร์ครับ
บ่ได้มานำกันบ่
บ่ เฮ็ดแต่อยู่นั่นล่ะ
บ่
เป็นอยู่นั่นเขาเดินสายเฮ็ดแต่อย่างเดียว
โอ้ช่วงนี้เนาะ
ทำแต่รีแมป อย่างเดียวเลย
บ่
รวยแล้ว
รวยแล้ว
เฮ็ดแต่จนรวยแล้ว คือจะได้เพิ่นเฮ็ดแต่เนาะ
เออ
สร้างเฮ็ด
บ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นดอกเฮ็ดแต่แต่ก็พอแล้ว
โอ้ยก็พอได้อยู่ได้กินแล้วแม่นบ่
อืม
นี่ต้องคือแบบระบบเฮ็ดแบบระบบใหม่แม่นบ่
เฮ็ดหยัง
สมมุติว่าเฮ็ดแต่พวกนี้น้อยมันมักสามชาเออ เฮ็ดแบบกดเทื่อเดียวน่ะเสียงปั้นปัดปั้นปัดปั้นปัดนั่นม่วนๆเลย
บ่แม่นเจ้าบีบ่เป็นแม่นบ่เจ้าเลย
บ่เป็นอยู่ แต่บ่อยากบีบนะคันอันนั้นเพิ่นกดเทื่อเดียวปั้นปัดปั้นให้เด็กน้อยมันยกมือแค่นั้นยกโป้เพราะว่า
เออ แม่นบ่ อ๋อ
มันอยากเบิ่งแฮงโพดนะ <laughs> อยากให้ลองโพดนะ
นั่นแล้ว
เออ
มันพังเลยตัวนั้นป๋า
ฮะ
เดี๋ยวพังละน้ำมันออกเนาะ
ฮะ บ่อยู่
มึงนี่มันเป็นสาน้ำกันเนาะมันเลยไหลออกมาเนาะ
มันเป็นดินทราย หม้องนั่นแหละเลยอ่ะ มาแตะกี้มันสิบ่ออกทราย
ครับ
นั่นแหละ
ครับ อยู่หนองตะเคียนครับหนองตะเคียน
อยู่ในใจเสมอ
อยู่หนองตะเคียนครับ ตรงข้างโรงเรียนอ่ะ ไม่มันวิ่งไม่ได้ มันไปโคทำชั่วโมงอุตส่าห์ ทำชั่วโมงตรงไหนทำที่เท ทำที่เทครับ จันลัง หลังที่ ขับคันแดงอ่ะที่อยู่กับปลาเล้าอ่ะ
ยังไงครับช่วงนี้
ไม่ใช่
ลำซ้ำบ่พอได้ปนบ่
โอ้ยแล้วเลย
ฮะ
แล้วเลย
คือว่าแล้วเลยวะ
บ่ได้ออกเดินสายคือแซมวิ่งเนาะ
พอได้ปนอยู่
เรามาขับรถใหม่นะอยู่กี่พรมนั่นน่ะ
มันก็ต้อง สี่ละ
ขับรถใหม่
ชาวบ้านเฮา
เออ
มันก็พอได้ปนอยู่ จะไปทางอื่นมันได้ปนหมอใหญ่นะ
เอา
อุตส่าห์อยู่ครับ ที่จะได้คนละสองเที่ยวเองมัน
ยอมแล้วยอม
เทรถไถดันมาไม่ได้ก็เลยพากัน
ยอม
เที่ยวเดียว
เราก็ต้อง
เดี๋ยวว่าสองเที่ยวสิ
นี่ไป
ยอมแล้วยอมสู้ฮกแซมวิ่งแล้ว
ออกไปบ้าง
แท้ไปเพิ่งจะบอกต้นมึงเอาเลย
ฮะ
ออกไปบ้างบางเวลา
บ่ แม่นบ่
แมน
ฮัลโหลครับ
ถ้าเราอยากได้ดีเราก็ต้องกล้าออกกล้าทำ
อ้า
ออกไปบ่ส่วนเนาะ
ว มีการล้มหมูไม่ยอมบอกกันเลยเนาะ
เนี่ย
มันเป็นยังไง
บาแท้บาแท้
เวลาอร่อยนี่ไม่มีการบอกลูกน้องเลย
เวลาลำบากเลย
ผมฟังเสียงคุ้นๆตั้งนานเลยนะเนี่ย ว่าเอ้ยใช่แต่แก่เราไหมเนาะวะ <laughs> เอามาฝากมั่งวะมันอยู่อันนี้กับลูกชายเนี่ยลูกชายก็กลับไปครัวอยู่ อ้าวก็ผ่านตลาดมานี่คมมากับสักโลวะ ฮะ ครับผม เป็นตั้งแต่อายุ13 ปีน่ะ เป็นมาตั้งแต่ว่า60นวดรุ่นที่60นู่นแหละ ครับ
เมื่อก่อนแกขับไม่เสียเบียร์เลย
ก็มันขับของพวกเสียเบียร์พวกนี้หมด
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ว่าไปแท้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
จะแวะเข้ามาไหมเนี่ย
ับ